เรื่องสั่งย้ายอธิบดีกรมอุทยานนะครับ วันนี้ทางโฆษกรัฐบาลออกมาชี้แจงครับบอกว่าการโยกย้ายครั้งนี้เนี่ยนายกใช้อำนาจตามพระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการแผ่นดินในมาตรา สิบเอ็ด นะครับ เพื่อให้ฝ่ายการสืบสวนหาข้อเท็จจริงได้อย่างเต็มที่ยืนยันไม่ได้ปกป้องใครจริงจังให้ความสำคัญในการแก้ปัญหาทุจริตคอร์รัปชัน งานนี้ ไม่จบกันง่ายๆเรื่องของอธิบดีกรมอุทยาน กับซองที่ระบุแต่ละที่แต่ละที่นำมาให้เท่าไหร่ระบุเลยส่งท่านนี้นั้นโน้นนะครับอธิบดี นะครับพอเกิดเรื่องปุ๊บทางปลัด นะครับของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมตั้งสอบเจ็ดวันสอบทำไมหลักฐานชัดเจนหน่วยงานอื่นก็สอบได้อยู่แล้วนะครับเขาบุกจับกันมาขนาดนี้งานนี้ต้องยกให้คุณชัยวัฒน์นะครับ เป็นพระเอกตัวจริง ในการค้นหาหลักฐานแล้วก็สืบสาวราวเรื่องมาเคี้ยวแบบป้อนข้อมูลให้เลยนะครับกับหน่วยงานที่รับเงินเดือนประชาชนไปแต่ว่า ผลงานการตรวจสอบ แหมมันตะกิดตะขวงใจจริงๆนะครับ กับคนที่ไม่ได้รับเงินเดือนแต่เขาทำหน้าที่ได้แบบคุณชัยวัฒน์แบบ คุณชูวิทย์แบบเนี้ย เป็นคนที่น่านับถือน่ายกย่องแล้วก็ควรจะเอาเงินภาษีที่จ่ายไอ้พวกนั้นไอ้พวกข้าราชการบางคนที่ทำงานไม่ได้เรื่องนะครับมาจ่ายคนเหล่านี้ดีกว่า ก็ไอ้เรื่องสั่งย้ายอธิบดีกรมอุทยานนะครับ ไปเข้าทำเนียบรัฐบาล วันนี้ทางโฆษกรัฐบาลออกมาชี้แจงครับบอกว่าการโยกย้ายครั้งนี้เนี่ยนายกใช้อำนาจตามพระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการแผ่นดินในมาตรา สิบเอ็ด นะครับเพื่อให้ฝ่ายการสืบสวนหาข้อเท็จจริงได้อย่างเต็มที่ยืนยันไม่ได้ปกป้องใครย้ายเข้าไปไม่ได้ปกป้องนะครับ จริงจังให้ความสำคัญในการแก้ปัญหาทุจริตคอร์รัปชัน คนไม่ได้หาว่าปกป้องคนไม่ได้หาว่าอะไรหรอกแต่ถามว่ามันมีวิธีอื่นไหมเช่นให้ออกไว้ก่อนไม่ต้องย้ายเข้าไปก็ได้ปลดไปเลยก็ได้เอาพักไปก่อนก็ได้เอา มันก็มีหลายคนบางคนโดนเล่นงานโดนพักราชการโดนตัดเงินเดือนนั่นเยอะแยะครับทั้งที่เขายังไม่มีความผิด ถึงขั้นสุดท้ายเขากำลังต่อสู้อยู่ในกระบวนการแต่ทำไมคนคนนี้ถึงได้อภิสิทธิ์อย่างนี้ครับ ทำไมปปชไม่เล่นงานเหมือนกับเล่นคนอื่นนะครับตัดเงินเดือน หรือทำอะไรก็ได้แบบที่ทำคนอื่นนะครับเนี่ยครับเป็นคำถาม นี่ก็ ไอ้คำพูดแบบนี้ก็ แหม ฟังแล้วมันเหนื่อยใจจริงๆนะครับการทำงานของ สำนักนายก อนุชาบุรพชัยศรีครับรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมือง ปฏิบัติหน้าที่โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี ได้เปิดเผยถึงกรณีที่คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช ที่ได้ข้อมูลจากหลายฝ่ายได้ข้อมูลจากคุณชัยวัฒน์แบบเขาเคี้ยวเคี้ยวเสร็จให้ปปชไปกลืนนี่นะครับนี่ผมไม่ได้ยกย่องปปชเลย นะครับเพราะว่าคนอื่นทำงานให้ทั้งนั้น ตัวเองทำงานแค่ส่วนปลาย นะครับ คือ แต่ว่าเอาละไหนๆก็มีอำนาจปปชเข้าไปจับก็ก็ให้เครดิตเขาสักหน่อยก็ดี เข้าไปจับกุมอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชนะครับ บอกว่าเป็นประเด็นที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมให้ความสำคัญ เพื่อให้เจ้าหน้าที่ทำการสอบสวนการทำงานได้อย่างสะดวกไร้ข้อครหา นายกรัฐมนตรีได้ลงนามในคำสั่งที่นำตัวเข้าไปช่วยราชการไปช่วยอะไรอ่ะ คนแบบนี้ช่วยอะไรในราชการได้อีกครับ จนกว่าจะสิ้นสุดจนกว่าจะบริสุทธิ์ค่อยกลับมาช่วยก็ไม่เป็นไรตัวเองก็จะเกษียณอยู่แล้ว นะครับแต่ก็ย้ายเข้ามาก่อน ใช้คำสั่งที่ว่าช่วยราชการสำนักนายกรัฐมนตรีโดยใช้อำนาจครับรู้มีอำนาจครับก็มาอธิบายสังคมว่าเนี่ยใช้อำนาจตามกฎหมายที่มีแหละครับไม่ได้แหกข้อออกออกนอกอำนาจหรอกครับใช้อำนาจตามพระราชบัญญัติระเบียบราชการระเบียบระเบียบบริหารราชการแผ่นดินในมาตราสิบเอ็ด ทั้งนี้อธิบายกฎหมายเพิ่มเติมให้ชาวบ้านด้วยนะกลัวชาวบ้านไม่เชื่อ พระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการแผ่นดิน สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ แก้ไขเพิ่มเติมจนถึงปัจจุบันคือปี ห้าสาม มาตรา สิบเอ็ด ข้อที่วงเล็บสี่ นายกในฐานะหัวหน้ารัฐบาลมีอำนาจตามวงเล็บสี่สั่งให้ข้าราชการในสังกัดกระทรวงทบวงกรมหนึ่ง มาปฏิบัติราชการที่สำนักนายกรัฐมนตรีได้ นะครับจะให้ขาดจากอัตราเงินเดือน ทางสังกัดเดิมหรือไม่ก็ได้นี่ตัดเงินเดือนยัง ไม่เห็นตัดเงินเดือน ในกรณีที่ขาดจากอัตราเงินเดือนทางสังกัดเดิม ให้ได้รับเงินเดือนใหม่อ๋อ ยังไงก็มี ให้ได้รับเงินเดือน จากสำนักนายกรัฐมนตรีแทนยังไงภาษีประชาชนก็โดนกินอยู่ดีครับ ก็ต้องจ่ายอยู่ดี นะครับแต่ว่าจ่ายก็คือในขั้นที่ไม่สูงกว่าเดิม โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีกล่าวต่อไปว่ากรณีดังกล่าวเป็นประเด็นที่สังคมให้ความสนใจ นายกรัฐมนตรีต้องการให้เกิดความโปร่งใสที่สุดในการสอบสวนหาข้อเท็จจริงซึ่งการลงนามในคำสั่งดังกล่าวเพื่อไม่ต้องการให้เกิดแรง เกิดการแทรกแซงและให้เจ้าหน้าที่สามารถดำเนินการสอบสวนได้อย่างเต็มที่ ก็ชมนายกกันต่อนะครับอนุชาบอกว่านายกเนี่ยไม่ได้ต้องการปกป้องความผิดของผู้ใด และก็ต้องการให้เจ้าหน้าที่สืบสวนหาข้อเท็จจริงสอบสวนด้วยความโปร่งใสไม่มีการแทรกแซงครับย้ำคำนี้ให้เกิดความกระจ่างในสังคมซึ่งหนึ่งในข้อปฏิบัติในการทำงานที่นายกรัฐมนตรียึดมาถือมาตลอดก็คือตั้งใจจะแก้ปัญหาการทุจริตคอร์รัปชันในทุกแวดวงต้องโปร่งใสเป็นธรรมตรวจสอบได้ เอาละเอาละ คือถ้าเกิดว่าเรื่องมันไม่ได้มีหลักฐานคาหนังคาเขาเป็นแค่ข้อกล่าวหาหรือเอกสารบางอย่าง แล้วก็มันยังไม่ชัดเจน ไอ้แบบนี้ก็พอทนนะครับแต่ถึงขนาดที่ว่าล็อกเก๊ะเอาไว้ไม่ยอมเปิดเก๊ะ เขาไปถามไม่เปิดเก๊ะยังไม่เปิดเนี่ย คนคนคนเดินไปหาถามว่าแล้วท่านกลัวอะไรท่านทำไมไม่เปิดอ่ะสุดท้ายเปิดออกมาเป็นไงเจอซองเจอเงินเจอจ่าหน้าซอง แล้วก็บอกว่าไม่รู้ใครเอาอะไรมาให้เห็นแค่ซองครับไม่รู้ว่าข้างในเป็นเงิน แหมอ้างเก่งจริงๆข้ออ้างอย่างนี้หลักฐานอย่างนั้น พฤติกรรมที่มีพิรุธตอนเข้าไปบุกจับ ไม่ยอมเปิดเก๊ะ แหมท่านยังย้ายเข้าไปอยู่ใกล้ชิดท่านไปช่วยราชการ แล้วก็อยากให้เกิดความกระจ่างความโปร่งใสการสอบสวนจะได้ไม่ถูกแทรกแซง จะให้คนไม่ด่าได้ไงว่าจะให้คนไม่ตั้งคำถามได้ไงว่า นี่มันเด็กนายกอ่ะแล้วมีปัญหาอย่างนี้ซะเองแล้วนายกมาสั่งย้ายเข้าใกล้ตัวเองอ่ะ มันดีต่อคนทั้งหมดไหมมันดีต่อ มันดีต่อประเทศชาติไหมครับ
สนับสนุนโดย ปุ๋ยเคมีตราราชสีมงกุฎปุ๋ยคุณภาพดี คู่เกษตรกรไทย ผลิตโดยเกรียงไกรเคมีคอน สนใจติดต่อคุณเกรียงไกร ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หก ศูนย์ ห้า ห้า แปด ศูนย์